ผมเชื่อรัาว่าตำรวจดีๆกว่า2อ0 0 0 0คนเนี่ยมีมากกว่าตำรวจเลวแต่สิ่งที่ตำรวจเลวทำและทำให้ตำรวจทั้งองค์กรเสื่อมเสียนั้นย่อมทำให้ความเชื่อในตำรวจของประชาชนน้อยลงทุกวันจนวันนี้หลายคนบอกว่าเห็นตำรวจแล้วกลัวมากกว่าเห็นโจรกลายเป็นโจรในเครื่องแบบทั้งที่ตำรวจที่ดีๆที่พร้อมเสียสละชีวิตเพื่อพี่น้องประชาชน ยังมีอยู่อีกมากมายผมเชื่อครับว่าการที่เราจะปฏิรูปตำรวจสังคยาตำรวจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดขององค์กรตำรวจไทยครับขอบคุณท่านประธานครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ผิดปกติอย่างมากนะครับที่กรณีเอาตารวจคอมมานโดอาวุธครบมือนะครับเข้าไปค้นบ้านรองพบตร ที่อยู่ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลครับอยู่สมโมสรตํารวจนะทุกคนรู้หมดนะครับว่าบ้านหลังไหนตํารวจหลังตารวจคนไหนอยู่แต่ปรากฏว่าพบตรไม่รู้อดีตพบตร้วสิไม่รู้นะครับ mm. ผู้บัญชาการตํารวจไซเบอร์ก็บอกไม่รู้แต่เอาอาวุธคบมือไปค้นแต่ในขณะของบ้านผู้มีอิทธิพลในจังหวัดนคนปรปฐมปรากฏว่าตํารวจระดับผู้การตํารวจชั้นยศสูงๆไปกลุ่มเป้าร้องเพลงแฮปปี้เบิร์ดเดย์คือภาพแบบนี้มันสะท้อนถึงความผิดปกติที่มัน ต้องใช้คําที่แรงกว่าคําว่าสังขยาดาวยซ้านะครับแต่ท่านนายกก็ยังบอกว่าหลีกเลี่ยงก่อนให้แก้ไปทีละเรื่องแต่มันหลายเรื่องแน่ๆนะครับคือณวันนี้ผมว่าประชาชนก็หน่ายใจครับท่านประธานครับที่อาชญากรรมสําคัญที่ประชาชนได้รับผลกระทบในวงกว้างไม่ว่าจะเป็นการพนันออนไลน์ยาเสพติดการค้ามนุษย์แรงงานข้ามชาติและเรื่องที่อํามยหิตท,ที่สุดคือแก๊งโคลเซนเตอร์ที่หลอกเงินผู้สูงอายุที่เขาเก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตไปหมดเนื้อหมดตัวยามบ้านปลาย และเรื่องสวยครับสามสวยที่รุนแรงมากๆก็คือสวยรดบรรทุกนี่สองหมื่นกว่าล้านสวยทั้งเรื่องในเรื่องของสถานบันเทิงอันนี้ก็หนักเอาการแล้วก็เรื่องน้ำมันเถื่อนอันนี้ก็น่าสนใจที่สมุดปราการก็กำลังสืบสาวราวเรื่องเรื่องนี้กันอยู่ถ้าปรากฏว่าทั้งหมดนะครับอาชญากรรมร้ายแรงต่างๆเหล่านี้มีตำรวจบางนายบางกลุ่มเข้าไปเกี่ยวข้อง และไม่ควรจะใช้คาว่าตำรวจด้วยซ้ำครับเพราะพฤติกรรมหลายอย่างเข้าข่ายอ้างยี่ซ่องโจรมีการตั้งเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเป็นขั้วนะครับทำเอาเรื่องของการตั้งด่านบอลวิ่งต่างๆกลายเป็นเรื่องเล็กปไปเลยในปัจจุบันท่านประธานที่เคารพครับณวันนี้นะครับถ้าท่านประธานไปที่ไหนนะครับแล้วปรากฏว่าท่านประธานเนี่ยถูกตำรวจรีดไถโดยตรงเนี่ยผมถือว่าท่านประธานโชคดีครับเพราะแสดงว่าตำรวจ ยังอยู่ที่จุดยอดบนสุดของห่วงโซ่อาหารครับแต่ถ้าเกิดปรากฏว่าเวลาตลํารวจจะถท่านประธานแล้วให้เบอร์เบอร์หนึ่งกับท่านประธานมาแล้วปรากฏว่าเบอร์เบอร์นั้นเป็นเบอร์ของคนใกล้ชิดของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่แสดงว่าวันนี้ตํารวจตกอยู่ในสถานะลูกกระจกของผู้มีอิทธิพลหรือมาเฟียท่านนั้นแล้วและถ้าเกิดมาเฟียคนนั้นเกิดไม่ใช่ชื่อเป็นคนไทยอีกก็แสดงว่าแม้แต่เจ้าพ่อไทยก็สิโรราบให้กับมาเฟียข้ามชาติ และก็พวกทุนสีเทาจากต่างประเทศไปที่เรียบร้อยแล้วณนะวันนี้ครับผู้มีอิพธิพลนะครับได้แปลงเปลี่ยนสภาพกลายเป็นสปอนเซอร์ให้กับให้กับตำรวจระดับบังคับบัญชาสุดท้ายพอเป็นสปอนเซอร์ให้ไปซื้อขายตำแหน่งเลี้ยงดูปูเสือก็ได้ตำรวจคนนั้นมาเป็นลูกน้องไอค้คำว่าปราบปรามครับท่านประธานครับผมคิดว่าท่านนายกนะครับอย่าใช้คำนี้ให้บ่อยนักนะอย่าเรียกว่าจะต้องมาตั้งทำแบ็ก็อกแบ็กลิสต์ครับ เพราะการทำแบ็กลิสต์ดูเหมือนขึงขังแต่ผมยืนยันว่าไม่ใช่การแก้ปัญหาแต่เป็นการเรียกให้เจ้าพ่อนายพลเจ้าพ่อผู้มีทิิพลทั้งหลายเข้ามาสิโรราบและเป็นการเชื่อมให้ผู้มีทุิพนในท้องหินเข้ามาที่อำนาจส่วนกลางแล้วทีนี้ตำรวจดีๆที่เป็นระดับผู้บ,บัญชาผู้บังคับการตำรวจจังหวัดต่างๆนะครับผู้การจังหวัดต่างๆผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคต่างๆ ที่เคยเอาอยู่จะเอาไม่อยู่ครับเพราะเจ้าพ่อเหล่านี้เชื่อมกับอำนาจส่วนกลางได้แล้วและจะได้อานัดสำคัญที่มาอวดเบงในพื้นที่และขยายปีกยิ่งกว่าเดิมและสุดท้ายครับก็ใช้ตำรวจที่เป็นลูกกระจอกเหล่านั้นไปจับเจ้าพ่อที่เป็นคู่แข่งครับและแบ็กลิสต์จะเต็มไปด้วยเจ้าพ่อที่เป็นคู่แข่งเจ้าพ่อตัวจริงและสุดท้ายพอเจ้าพ่อที่เป็นคู่แข่งขันถูกเคลียร์ถูกล้างบางจังหวัดนั้น จะถูกครอบงำโดยเจ้าพ่อคนนั้นและตำรวจที่เป็นลูกสมุนดังนั้นการแก้ไขปัญหานี้ครับผมคิดว่าการปฏิรูปตำรวจก็หลายท่านพูดไปแล้วแต่เสรีภาพของสื่อมวลชนก็ต้องแก้กฎหมายที่ตำรวจบางนายเอามาใช้รีดไถยเพื่อประโยชน์ให้ในทุนผูกขาดก็ต้องแก้โทษที่ไม่สมสัดส,ส่วนก็ต้องทบทวนการกระจายอำนาจก็ต้องทำความโปร่งใสและการเปิดเผยข้อมูล การปกป้องผู้ให้เบาะแสการทุจริตก็ต้องจริงจังถึงจะจัดการได้ในท้ายที่สุดครับผมคิดอย่างนี้ครับถ้าการปราบปรามมันสําเร็จและมันแก้ปัญหาได้คนที่มีอํานาจเป็นรัฐาธิปตย์มีมาตราสีสี่มันต้องแก้ได้แล้วครับท่านประธานแต่ที่ผ่านมา9ปีครับกับคนที่มีมาตราสีสี่ยาบ้าเราก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเม็ดละหบาทพนันออนไลน์ก็เต็มไปหมดแก๊งคอเซ็นเตอร์ก็โทรหลอก ประชาชนไม่เว้นแต่ละวันเพื่อนสมาชิกวันนี้ถ้านั่งถามว่าใครโดนบ้างก็ยกมือกันหน้าสลอนเต็มไปหมดผมคิดว่าอยากให้รัฐบาลให้ความสนใจมากกว่านี้และผมมั่นใจครับว่ารายงานที่จะส่งให้รัฐบาลอย่างเดียวไม่พอผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนสมาชิกจะเห็นด้วยกับการที่คณะกรรมาการความมั่งความมั่นคงแห่งรัฐและการปฏิรูปประเทศจะเข้ามาจัดการกับปัญหานี้ด้วยครับขอบพระคุณครับท่านประธาน